สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกมฆาตกรโรคจิต part ที่สองนั่นเองท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ part ที่แล้วนะครับผมผมออกจากที่นี่ไม่ได้นะ ผมยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันต้องทำยังไง แต่ทีเนี้ยผมรู้แล้วว่าไม่ต้องทำยังไงวะอันดับแรกเลยนะเราต้องตามล่าหาแบบนี้ครับมันสำคัญที่สุด เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราจะต้องใช้มันเพื่อเปิดครับท่านผู้ชมโอเคผมจะเข้าไปหน้าบ้านเลยนะลองมาดูกันดีกว่ามันจะน่ากลัวมากแค่ไหนอีกแล้ว เสียงอะไรวะ ฮะ ทำไมต้องมีเสียง ซาวแปลกๆไม่เอ้ย เอ๊ะ รู้สึกว่าเดินชนอะไรเข้าไปนะเนี่ยผมต้องแอบขึ้นไป ตรงนี้ปะเนี่ย ผมต้องแอบขึ้นไปตรงนี้ครับ โหลดผีจังเลย ability สูงนะเราวันนี้ เออผมจะต้องตามล่าหาเจ้าตัวคัทเอาท์อย่างเงี้ยนะครับผม โอเค เออเรามาดูกันดีกว่านะ ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เอ้ยไม่กอด <coughs> ดีนะ ก็คือไอตัวสายเมื่อกี้คุณรู้ป้ามันคืออะไร มันคือสายที่เชื่อมต่อกับเจ้าตัวยิงลูกดอกครับ ธนูอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะตรงนี้เข้าไปได้ไหมเนี่ย มีของป๊อกครับ หาดูก่อนนะ เอ๊ะ ข้างล่างนั่น เป็นที่ที่ผมไม่โคตรอยากไปเลยเว้ย นี่คืออะไรวะเนี่ย โอเคได้แล้วหนึ่งนะ ต่อไปอันที่สองครับท่านผู้ชม ผมได้ยินเสียงแปลกๆนะเราเนี่ยมาปะเนี่ย เอ๊ะรู้สึกว่ามันกำลังจะมาเปล่าครับ โอ้ my god บรรยากาศโคตรเอาเลยเว้ย ไอ้บ้านะมันอยู่ไหนไม่รู้ แถวนี้มันน่าจะมีของ ผมต้องหาเจ้าตัวไว้ยิงแม็กครับ อยู่ในนี้ปะเนี่ย ขอเดานะ ซ้ายขวา เออเป็นเจ็ดสิบ เดี๋ยว ไม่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  เอาใหม่เอาใหม่ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว มาปะวะ เอ๊ะมีของเนี่ย กุญแจอะไรวะเนี่ยโอ้ยกุญแจห้องอะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รู้สึกว่ามันกำลังจะมาปะเนี่ย กอด แอบดูก่อนได้ปะ เชี่ยโอ้ มาก เชี่ยมาก กุญแจดอกนี้มันไว้ไขห้องอะไรนะยังไม่รู้เหมือนกันครับท่านผู้ชม ไปยังวะ ไปแล้วมั้ง โอเค อ่า กดตรงไหนนะ หกสิบเอ้ยเจ็ดสิบ หกสิบแล้วก็ เอ้าเดี๋ยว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  อะไรต่อนะ เอ้า เจ็ดสิบ หก เอ้า เจ็ดสิบอ่ะ อืม ชี้มาก โอ้ my god ตายแล้ว แม่เจ้าโว้ย โอ้มันวิ่งมาเลยเฮ้ย เห็นฝีเท้านั้นไหม มันอยู่ข้างนอกนั่น มันต้องอะไรนะ คือถ้ามันกดเขียวได้แสดงว่ามันถูกนะรหัสอะ ไปแล้วเว้ย เฮ้ยนิ่งทำไมอะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียก มึงอยู่ไหนก่อน อุ้ย มีลูกดอกเสียบด้วยครับมาแล้วเว้ย มาแล้ววะ โอ้ my god อุ้ย มันรู้ได้เนี่ย มาแล้ววะเออหลอดผี ไปเลย ลงไปข้างล่างก่อนดีกว่า กรรไกรอยู่ไหนนะ เอ้ย นี่คือ อีกอันหนึ่งนี่แหม เอ๊ะ มีเสียงด้วยนะ ผมต้องหาไอ้นี้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เชี่ยมาก ต้องหาเจ้าตัวปิดวาล์วลมนี่นะ ยังไม่เห็นเลยว่าเจ้าตัวปิดวาล์วลมนี่มันอยู่ที่ไหนวะ ให้ตายดิ้นดิ พระเจ้ามาก โอเค ขึ้นมาในห้องนี้อีกแล้ว ว่าแต่เจ้าตัว คันโยกสีฟ้าเนี่ยมัน ติดกับตัวนี้ปะเนี่ย ไม่ใช่นะ อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย Oh my god โอ้ยเหี้ยแล้ว ตามมาติดๆเลยอะ โอ้ย โอ้ยนอน เหี้ยมาก อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ my god ตามติดๆเลย ธนูมันเสียบฉัน เอ นี่ไง อย่างน้อยก็ได้โว้ย สักอันยังดีครับ ไปยัง ผมจะได้มาลุ้นหวยต่อ เอ่อ เจ็ดสิบ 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 หกสิบ แล้วก็ เอาแปดสิบ เอา เจ็ดสิบ หกสิบ เฮีย ไงวะ เจ็ดสิบ แปดสิบ เฮียมาก โอ้ my god มันรหัสอะไรกันแน่ ฉันไม่สามารถออกไปจากที่นี่ได้ รหัสนั่น มันต้องสำคัญมากแน่ๆ ฉันต้องลงไปหาชั้นล่าง ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ ให้ตายเถอะ พระเจ้า อุ๊ย ปิดประตูปิดหน้าด้วย ชายชุดดำนั่น มันหายไปแล้ว เอ๊ะผมเจอกรรไกรด้วยเว้ย ไปไหนแล้ววะ ลงไปข้างล่างแล้วแน่ อย่าพึ่งชะล่าใจไปนะโว้ย เฮ้ยโหลดผีดิครับ เออไง เปิดเข้าไปในห้องนั่น ทางลงอยู่ไหนวะแม่ง ลองมาดูกันก่อนดีกว่า ห้องนี้ เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงฝีเท้ามันเข้ามาในห้องนี้ว่ะ มาจริงๆแน่ เห็นได้เลยนะน่ะ ลงไปข้างล่างดีกว่า หุยเชี่ย Oh my god My god Fuck Oh fuck เชี่ยอะไรวะ โอ้ มึงไปไหนแล้วอะ ไกลแม่งไม่จำเป็นแล้วเว้ย เฮ้ยโหลดผี ว้ายเชี่ย โอ้ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไปเร็ว ผมเจอวาล์วแล้วเมื่อกี้ ต่อไปปืนยิงสเตปเปิล หาได้จากไหนวะเฮีย ฮะมันหาได้จากไหนล่ะ โอ้ ลูกดอก ปัก ตรงนั้นอะไรวะเนี่ย ไปได้ปะเนี่ย เดี๋ยวมึงมาก่อนไหมเนี่ย มา มาปะตอนนั้นไปไม่ได้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีเบาะแสอะไรให้เลย ในห้องนี้ล่ะ มีเบาะแสอะไรบ้างปะ ขอเลย My God ปิดก่อนเลยหนึ่ง เพื่อนยิง เฮ้ย โวยวายเหรอ ในขยะนี่ก็ไม่มีเหรอ ไปหาที่ไหนวะ เฮ้ย My God เฮ้ยเชี่ย มาแล้ว ใกล้ๆเลย ไม่ทันหรอกบอกเลย จูบ หนี เอาชีวิตรอด เอ๊ะแต่เปิ้ลอยู่ไหนนะ โอเค นี่คือ โอ้ย นี่ไงแซปเปิล เอ๊ะ มันให้ใช้ยิงกับอะไรวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยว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 คุณคุณ ต้องมีห้องให้ยิงสินะ ห้องที่ว่านั่น มันอยู่ไหน ล่อแม่งก่อนครับ ไอ้มันขึ้นมาปะเนี่ย ตอนนี้คือต้องการให้มันขึ้นมามาก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้าไม่ลงอ่ะ สเตปเปิลนั่น มันให้ใส่ตรงไหนหนอ เออ มีเสียง นี่เปิดได้ยัง โอ้แล้วแม่งมาปะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ติดอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงนั่นมัน เชี่ยแน่ๆ อะไรวะ สี่สิบ ยี่สิบ และสิบ อ๋อ สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ และสิบ ลิ้นพันกันเว้ย ไปแล้วแหละ ไม่รู้แหละ แม่งอาจจะลงมาก็ได้อะ สองทางนี้แม่งจะมาตรงไหน ว้า เชี่ย โอ้ my god เชี่ยมากตกใจหมดเลย มาแล้ว มี อ๋อ รหัสว่ะ แล้วมันให้ใช้กับอะไรวะ เฮ้ย มาปะ ไม่ตายดิ้นดิ อุ๊ย สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบแล้วนะ ยี่สิบ สิบ กูขอ เฮ้ย นี่ นี่ไง โอ้โห โชคดีจัด ไม่มีความจำเป็นแล้ว เออ ว่าแต่จะออกไปจากตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย มันอยู่ข้างนอกนั่น ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะเจอดีหรือเปล่า แต่เท่าที่ฉันสัมผัสได้นะ ฉัน ฉันอาจจะเจอดีก็เป็นได้อะ นี่มันวาล์วอันสุดท้ายแล้วปะ มันลงไปแล้ว ตรงนี้ ไม่ใช่อ่ะ ใช่ปะ ใช่สิ อุ๊ย อุ๊ย มีเสียงว่ะ มาก วาล์วอันสุดท้ายมันอยู่ข้างล่างนี่นี่ มาห้องนี้ปะเนี่ย ไม่มาหรอมั้ง เฮ้ย โอ้โหโดนว่ะ โดนลูกดอก โอ้มันขึงไว้นี่ปกติไม่เจอนะเว้ย โอ้เจอแล้ว อันนี้เจอของจริง หนีเลย ไม่ไหวละ ขึ้นไปเลยทีนี้ มันจะต้องเข้าไปในห้องข้างล่างนั่นเว้ย ได้หัววาล์วมาอันหนึ่ง โอเค ลงตรงนี้แล้วกัน ดักอยู่ข้างล่างมาวะไม่มาใช่ปะ แต่เท่าที่รู้ๆอ่ะมันอยู่ข้างนอกนี้แหละ ผมออกไปผมจะจะเอปะเนี่ย ฮะ เอ๊ะมีเสียงอะไรนะ ไม่รู้แล้วแหละ เชี่ย เชี่ยมาก เชี่ยมากแม่ โอ้ ไปแล้วเด้อ มาปะจ๊ะไม่มาเนาะได้เวลากลับแล้วนะจ๊ะ ไม่ลืมอะไรแล้วใช่ปะเนี่ย รอดจริงปะเนี่ยออกไปได้แล้วจริงดิ ฮะ เอ้ามันยังเหลืออันหนึ่ง เฮ้ย เนี่ยเหลืออันเดียว เอ๊ะตรงไหนนะ ตรง มันยังเหลือตรงไหนนะ หรือว่ามันมีปุ่ม เฮ้ย มันน่าจะมีปุ่มให้กด ที่ไหนสักที่หนึ่ง อาจจะเป็นด้านบน ก็เป็นได้ครับ เหลืออะไรนะ ผมต้องทำอะไรอีกวะเนี่ย มีวาล์วมีอะไรปะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ ชิบหาย โอ้ แต่ละมือแต่ละเดย์ เฮ้ย สายนี่มันต่อไปชั้นบนใช่ แสดงว่ามันต้องมีสวิตช์ มาแล้วด้วยอ่ะ เหี้ยมาก ตาย ตายจริง สวิตช์นี่หรอ สวิตช์นี้ก็ไม่น่าใช่ครับท่านผู้ชม เฮ้ยเชี่ยแม่มึงมาแล้ว โอ้ my god โอ้ โอ้ my god ยังไงนะ หาที่ไปไม่เจอครับ เรียบร้อยเลย โอ้ย มันไม่มีที่ให้หาอะไรแล้วเนี่ย ตายแล้ว ก่อนหน้านั้นผมเจอนี่นี่ แล้วมันให้ใส่กับอะไรวะ อะไรเนี่ย เนี่ย ตายแล้ว โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูรหัสก่อนแล้วกัน มันจะคาใจตรงที่ว่าเราจะเล่นเกมไม่จบไม่ได้ มันเป็นเกมที่ง่ายๆมากๆเลย แต่ผมต้องดูก่อนว่าเจ้าตัวรหัสตัวนี้มันคืออะไรวะ ป้าบก็ให้อาขึ้น เขียวข้างล่างสองนะ ข้างบนหนึ่ง โอเค เขียวบนหนึ่ง ข้างล่างสอง โอเค มันคาใจอะครับท่านผู้ชม ผมสังเกตเห็นอะไรแวบๆแล้วนะ ผมจะต้องตามล่าหามันให้ได้ ผมจะไม่ยอม เฮ้ย เฮียมันเห็น มันเห็น โอ้ โอ้ my god อืม เรียบร้อย กูตายปะเนี่ย เกือบแล้ว มันมีโอกาสให้เราแค่ไม่กี่วันครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวล่อก่อนครับ ผมต้องล่อให้มันมาตรงนี้ก่อนนะ มาปะวะ โอเค ล่อมาแล้ว ผมจะวิ่งขึ้นไปข้างบน ผมจะไปห้องนั่น บนหนึ่ง ข้างล่างสอง เรามาลองดูกัน จะต้องออกให้ได้ เออ ข้างล่างนี้ดิ หุย เชียร์แล้วไง เชียร์มาก มันมาไวมาก มันรู้แล้วแหละว่าเราเจออะไร มันรู้ มันจะไม่ปล่อยผม แล้วผมก็จะไม่ยอม จะไม่ยอมแพ้มัน ไอ้ผู้ชายชุดแดงงี่เง่านั่น มึงเจอกู โอ้ยเกือบ นี่แน่ เร็วเร็วเร็ว นี่ไง เดี๋ยว มันมาแล้ว เหี้ยมาก เออ ให้ตายเถอะ ล่อก่อนเว้ย ไม่ไหว ทำแต่มันต้องล่อเท่านั้น มายังวะ มาแล้วมาแล้ว หาวิธีออกจากที่นี่กัน ผมเจอแล้ว แหมหาตั้งนานเพิ่งมาเจอ ให้ตายเถอะพระเจ้า เฮ้ย ปีนไปแล้ว ป้าบเขาให้เป็นไงล่ะ วิ่งไปครับวินาทีนี้ รอดปะวะ นี่ เรียบร้อยเป็นไงล่ะ โอ้ยโดนนิดหน่อยไม่เป็นไร มาปะวะ มาแน่ แต่เราลงไปข้างล่างกันดีกว่า โอเคเพื่อนๆ พร้อมกันหรือยัง นี่ไง เรียบร้อยครับ โอเคเพื่อนๆคราวนี้แหละได้จบสมใจแน่สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม โอ้โห ยากมากครับ สวัสดีครับ